สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตะกร้าหวายให้ชมกันนะคะ สำหรับลายนี้ขอเรียกว่าลายทิวลิป ลายดอกทิวลิป โครงก็จะเป็นทรงเหลี่ยมไซส์ใหญ่ ก้นหวาย สีที่ใช้ในการพันโครงก็จะเป็นสีหวาย ใช้เส้นหวายสีน้ำตาลถักสันปลาช่อน สีก็จะออกมาตัดกันสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมาทำคลิปสอนทำ แต่ถ้าใครสามารถแคปลายแล้วก็ไปทำตามได้เลยก็แคปไปทำได้เลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถนำลายไปปรับทำกับโครงทรงอื่นได้นะคะ โดยการขึ้นลายก็ขึ้นเหมือนกันแบบนี้ แล้วเราจะกะให้ลายตรงนี้อยู่ประมาณไหนเราก็นับไปจากหลักกลาง หลักกลางคือคือตรงนี้นะคะ นับไปทั้งสองฝั่งเท่าๆกันค่ะ อันนี้จะเป็นโครงสีม่วง แล้วก็สานลายด้วยเส้นหวายสีเหลืองขอบทอง ขนาด สี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ส่วนอีกใบนะคะ ใบนี้ ขอเรียกว่าลายไทยนะคะ สำหรับใบนี้จะเป็นทรงรีไซส์กลาง พันโครงตะกร้าด้วยสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ถักสันปลาช่อนด้วยเส้นหวาย สีหวาย โครงจะเป็นหลากสี น้ำตาล พันด้วยเส้นหวายสีเหลืองขอบทองนะคะ ลายนี้ทำไม่ยากแต่ทำออกมาก็สวยงามนะคะ ลายแบบนี้คือเราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็จะสานเหมือนเหมือนกันในแต่ละแต่ละแถวจะสานเหมือนกันตลอดแถวนะคะ ใครอยากทำตามสามารถแคปภาพแล้วก็นำไปแกะลายทำตามได้เลยนะคะ